สวัสดีครับพี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับคลิปนี้พี่โออยู่ที่ซีคอนซีนีเพล็กซ์มาชมภาพยนตร์เรื่องดีว่าราวีหนังล่าสุดของ GDH ซึ่งคราวนี้เป็นหนังตลกแบบตลกสุดๆตลกแบบไม่คาดคิดตลกเกินที่เราจะจินตนาการได้นะครับเหมือนกับจะเป็นหนังที่ ก่อนหน้านี้พี่โอทำคลิปสั้นไปแล้วหลังจากที่ดูจบพี่โอดูจบที่บางกะปิซีนีเพล็กซ์นะตอนนั้นพี่โอบอกว่านี่คือหนังไทยที่พี่โอน่าจะชอบที่สุดในปีนี้เลยนะครับก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีหนังเครียดๆมากมายก็เนี่ยตอนนี้พี่โอยืนตรงข้ามโปสเตอร์มือปืนกับข้างบ้านเครียดทั้งคู่ของพี่คุยพี่โขมนะครับอันนี้พี่อะไรอ่ะ จำไม่ได้แล้วแต่ว่าเป็นหนังที่ รวบรวมเน็ตไอดอลไว้ค่อนข้างเยอะมีทั้งชากรีนอันนี้พี่โอหลังจากที่ดูอันนี้จบพี่โอดูจบที่บางกะปิซีนีเพล็กซ์เมื่อวานนี้นะแล้ววันนี้มาดูซ้ำที่ซีคอนซีนีเพล็กซ์เท่ากับว่าดู2รอบแล้วนะครับก็พอดูที่บางกะปิจบตอนนั้นยังไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าจะรีบไปงานรอบสื่อพนแถลงข่าวพนต่อก็เจอพระเอกชื่อจักรินอีก <laughs> จะสับสนว่าคนนี้ชากรินจักรินก็เป็นเน็ตไอดอลคนนี้ชอบเล่น อะไรนะต้นไม้ โยกโยกอ่ะพี่โอก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนที่พี่โอรู้จักเนี่ยตอนแรกเข้าใจว่าอ๋อเป็นผลงานของผู้กำกับตุ๊ดซี่เดอะเฟคซึ่งเนี่ยทำให้เป็นสิ่งที่พี่โอเข้าใจว่าเป็นภาคต่อ พอดูแล้วก็ไม่ใช่นะครับเป็นคนละเรื่องกันเป็นแค่ นักแสดงเดียวกันใช่ไหมครับแล้ว เนี่ยมีคนที่พี่โอคุ้นหน้าชื่อนุนิว อ่านรายชื่อแล้วเห็นว่าชื่อนินิวปรากฏว่านินิวคือคนนี้ คนนี้พี่โอไม่รู้จักในเรื่องเล่นเป็นไลลาออกเป็นไอดอลสายลูกทุ่งอันนี้เอาเป็นไอดอลสายฮิปฮอป แล้วก็ มีทั้ง3คนสามารถเล่นตลกได้ <laughs> ทุกคนเล่นตลกได้หมดดูแล้วตลกเกินบางคนก็ดูจริงจังแต่ความจริงจังมันก็ทำให้ดูตลกนอกจาก4คนนี้แล้วยังมีใครอีกนะครับ มี มองเห็นไหมครับ มีศิลปินเกาหลีซึ่งเป็นคนไทยเล่นนะครับก็คล้ายๆกับเรื่อง พี่นาคที่เอา คนไทยเอามีนพีรวิทย์มาเล่นเป็นคนเกาหลีแต่คนนี้พูดเกาหลีได้เหมือนคนเกาหลีพูดไทยมากยกเว้นเวลาพูดภาษาอังกฤษหรือร้องเพลงภาษาอังกฤษอันนั้นดูจะเป็นสำเนียงไทยอันนั้นจะรู้ว่าเป็นคนไทยนะครับคือเล่นเก่งทุกคนมีคนที่เราชื่นชมอีกคือพี่ บ๊อบบี้นิมิตซึ่งมาเล่นเป็นป้ากบเป็นผู้จัดการส่วนตัวของ ดีว่าของเราดีว่าปลายฝันมาร์กาเร็ตเฮงนะครับคู่แข่งทาทายังสมัยก่อนมีทาทาเล่นด้วยนะฉากที่ทาทาเล่นนี่เป็นฉากที่พี่โอขำแบบขำสุดๆนะครับแต่เอ๊ะพี่มอนไม่ได้เล่นมั้ง คือว่าพี่โอออกไปห้องน้ำช่วงที่เขาซ้อมละครกันแล้วมี AI คุมช่วงที่ ช่วงที่3คนนี้แอบเข้ามาก่อนแล้วก็ออกไปนะครับช่วงนั้นพี่โอออกไปเข้าห้องน้ำพอกลับเข้ามาก็มีพวก กาดของอเล็กซ์คิมเนี่ยโวยวายว่าอเล็กซ์ไม่ชอบ พระจันทร์ก็ตรงนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าก็พอจะเดาได้ว่าน่าจะเป็นฉากที่สนุกสนุกตลกตลก แต่ฉากหลังจากนั้นมาหลังจากซ้อมมาเนี่ยพี่โอมีความรู้สึกว่ามันไกลความเป็นหนังตลกมากคือความเป็นหนังตลกของเรื่องนี้นึกจากตลกได้ขนาดนี้ ก็ทำได้นะครับมันเกินความคิดเราไปก็ถือว่าเป็นการนำเสนอที่อยู่นอกกรอบพอสมควรนะครับก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนอกจากไม่ต้องคิดอะไรเยอะตอนแรกก็จะบอกว่าหนังไม่มีอะไรเลยดูได้เบาๆสบายๆแต่มันก็มีคำสอนที่ดีในเรื่องนี้คือเรื่องเกี่ยวกับว่าจิตใจภายในกับความ การแสดงออกภายนอกนะครับก็เหมือนอย่างเพลงหลักของเรื่องนี้ที่ตอนแรกที่ให้เราเข้าใจให้เรามีความสุขกับเพลงอะไรนะ เพลงปลายฝันตอนแรกอัศจรรอหันนะครับอัศจรรอหันทำไมไม่มีกรันยอก็ไม่ทราบนะสมัยตอนเด็กพี่โอ เคยพูดคำนี้นะอัศจรรอหันกรันยอเพราะมันไม่มียอยักษ์กรันแต่ว่าอาจจะเป็นเนื้อเพลงที่ แต่งยากนะครับเอาอัศจรรอหันอย่างนี้ก็ได้เขาเอาเพลงนี้มาล่อให้เราเข้ามาชมหนังเรื่องนี้ว่าเป็นเพลงที่มีลักษณะคล้ายของทาทายังแต่เพลงที่สำคัญภายในก็คือเพลง Beauty and the Beast in You นี่แหละมันชื่อ Beauty in You เฉยๆมั้งแต่ว่าเนื้อหามันนำเสนอทั้ง Beauty ทั้ง The Beast ที่อยู่ในใจของเรา ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าจะสปอยได้นะนี่เป็นแก่นสำคัญของเรื่องเราสปอยหนังเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นไรเพราะว่ามันเป็นหนังตลกคนคงจะไม่ได้หวังการหักมุมพลิกล็อกอะไรอยู่แล้วแล้วก็พูดไปก็ไม่เสียอรรถรสเพราะว่าอรรถรสของหนังตลกก็คือความตลกนะครับ สิ่งต่างๆที่ตลกมุกตลกต่างๆในหนังเนี่ยจะตลกบ้างไม่ตลกบ้างแต่ว่า มันต้องโดนบ้างแหละพี่โอโดนเกือบทั้งหมดนะประมาณ 70-80% ที่พี่โอตลกกับมุกตลกต่างๆของเรื่องนี้นะครับเอาเป็นว่าความตลกที่พี่โอโดนประมาณ 70% เนื้อหาที่ดีของเรื่องให้ไปอีก 10% ไม่ใช่ว่ามีเนื้อหาแค่ 10% แต่ว่าแก่นของเรื่องเนี่ยที่บอกว่าเอาความงามที่อยู่ภายในใจมาขับไล่ความชั่วร้ายของตัวเองอันนี้ พี่โอก็ชอบนะครับแล้วมันก็เป็นเรื่องคือหนังตลกมันไม่ต้อง ให้มัน Impact ให้มันแรงอะไรมากนะหรอกแค่สะท้อนแค่มีฉากคลิกเล็กคลิกน้อยว่าสมมุติว่าอย่างในเรื่องนี้บอกว่าพระเอก อยากมาเจอนางเอกอเล็กซ์คิมอยากมาเจอปลายฝันก็เพราะว่าอันนั้นเขาเคยมีอดีตอะไรต่อกันที่เป็นแรงบันดาลใจ3คนนี้ก็เห็นคนนี้เป็นตัวแม่ก็เลยมาร่วมแต่แล้วพอมามีปัญหากันอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างก็ทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นมาเรื่องมันมีแค่นี้เองแล้ว พอเกิดเหตุร้ายขึ้นมามันก็หาหนทางหรือว่ามีทางของหนังตลกที่จะช่วยให้ เหตุการณ์มัน หล่อหลอมรวมกันแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้ด้วยดีนะนี่เป็นทางของหนังเรื่องนี้และเขาก็ทำออกมาได้ดีนะครับในส่วนของความตลกก็ไม่ต้องพูดถึงว่าตลกแน่นอนอยู่แล้วในส่วนของเนื้อหาคือทำได้พี่โอให้เรื่องนี้8 เต็ม 10ครับ น่าจะถือว่าสูงที่จริงมีหนังไทยบางเรื่องที่พี่โอน่าจะให้สูงกว่านี้แต่ว่าไม่ใช่หนังที่ดูแล้วเพลินคลายเครียดขนาดนี้นะครับก็เรื่องต่อไปปลายปีนี้อาจจะหลีหูแต่หลีหูนี่พี่โอเชื่อว่าน่าจะมีความทะลึ่งหยาบคายพอสมควรเรื่องนี้ก็มีทะลึ่งนิดๆหน่อยๆนะครับมีฉากโป๊ฉากถอดเสื้อฉากเห็น เรือนร่างแต่ว่าพี่โอเห็นว่ามันเป็นหนังมันอยู่ในโทนของหนังตลกอ่ะมันก็เลยไม่ได้อะไรดูแล้วไม่เสียว <laughs> ไม่เสีย ทำคลิปจบแล้วเพิ่งจะมาเห็นว่ามี standee อยู่ตรงนี้นะครับที่จริงน่าจะเอาไปประกอบในการทำคลิปด้วยนี่ฝั่งนี้มี หอแต๋วแตกแหกหลีหูครับโอ้ยมี standee อีกตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้เป็น standee รู้สึกจะ standee ของตาคลีหมดเลยทั้งสองชุด ครับเป็นว่าพี่โอเคยชอบนุนิวจากเรื่องดับแสงระวีตอนนี้ก็ชอบมากขึ้นอีกเพราะว่านุนิวสามารถร้องเพลงเพราะขนาดนี้แล้วก็แสดงบทตลกได้ดีขนาดนี้นี่คือโปรแกรมหน้านะครับมีอวตารมีสปันบ๊อบซึ่งน่าจะฉายในโรงภาพยนตร์สำหรับเด็ก คิดซีนีมาซึ่งอยู่ที่โรงหนึ่งที่นี่มีโรงภาพยนตร์ในระบบเลเซอร์เพล็กซ์ถึง8โรงครับ มี ระบบ ทางโรงฝากแนะนำ Movie Gift Card แล้วก็บัตร M Pass ด้วยนะครับ คุณผู้ชมมาถามหารายละเอียดเอากับพนักงานที่นี่ได้เลย แล้วก็ที่ส่วนของ Popcorn Soft Drink ก็สามารถกด สั่งทางเครื่องขายของ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วยขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาซีคอนซีนีเพล็กซ์ไว้ณโอกาสนี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับสำหรับ YouTube เดี๋ยวก่อนนะครับ สำหรับ YouTube จะยาวกว่าแพลตฟอร์มอื่นประมาณ1นาทีนะครับเพราะว่าพี่โอจะมาบอกเคล็ดลับว่าทำไมพี่โอถึงได้ทำคลิปได้ทุกที่ทุกเวลาเพราะพี่โอมี power bank นี่ Orsen by eLoop แค่ใช้เวลาชาร์จพี่โอก็ไม่รู้หรอกนะว่าต้องชาร์จนานเท่าไหร่ก่อนนอนก็เสียบไว้แล้วตอนเช้าก็เอาออกก็เต็ม4ขีดนะครับแต่ว่าพอเต็ม4ขีดแล้วเนี่ยพี่โอสามารถใช้ได้ 3-4 วันเลยนะ มัน ไม่ได้ใช้ตลอดเวลานะครับคือใช้เฉพาะเวลาอยู่บนรถก็ ตอนเล่นโปเกมอนไปเสียบไปเล่นไปอะไรประมาณนี้แต่ว่าตอนที่นั่งอยู่กับที่อย่างเงี้ยเราก็ใช้ไฟของสถานที่นะครับอย่างที่นี่เราอยู่ซีคอนซีนีเพล็กซ์ก็ใช้ไฟของทางซีคอนอยู่ที่ที่มีปลั๊กเราก็ใช้ปลั๊กมันก็เลย ทนนานนะครับยังไม่เคยลองเลยว่าถ้าใช้นี้อย่างเดียวเนี่ยจะ หมดในเวลากี่วันไว้มีโอกาสก็จะลองพี่โอจะไปต่างจังหวัด สัปดาห์หน้านะครับอาจจะได้ลองทดสอบความทนความถึกของ Orsen by Eloop ดูตอนนี้เสียดายเลยราคาโปรโมชั่นไปแล้วเลยวันที่ 12 12 แต่ว่าคุณผู้ชมก็ถ้าจำเป็นก็สามารถสั่งซื้อได้เลยครับที่กดที่ลิงก์ที่ตะกร้านะครับ